สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญนี้เงาวับสวยงามมากนะครับท่านทำการล้างเรียบร้อยแล้วครับจะเก็บอยู่แล้วครับเนี่ย ดูสิครับบรมรูปพงท่านคมชัดเจ๋วมากครับสวยงามจริงนะครับเนี่ย ดูแล้วก็กรอบเฟืองครับกรอบเฟืองเหรียญนี้โอเคครับ นิกเกิลผสมทองแดงนะครับนี่สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับท่าน ส่วนด้านหลังนะครับเนี่ย นี่ครับด้านหลังคือประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับท่านติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยสิครับสำหรับเหรียญปีพศนี้ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามส่วนด้านล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอเมริกครับดูสิครับเนี่ยขอบกระเบื้องเห็นชัดเจนมากเลยนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันเหรียญเองนะครับท่าน ยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันเหรียญเองนะครับท่าน ในระดับเวียนซีตกอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทต่อเหรียญนะครับท่านแต่ถ้าผ่านกันใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละยี่สิบถึงสี่สิบเหรียญ ยี่สิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ